สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn ในช่วงวันพระจันทร์เพ็ญวันที่ 5 พฤศจิกายน ปี 2568 เป็นช่วงเวลามหามงคลของแต่ละลัคนาราศีเลยก็ว่าได้นะคะ วันพระจันทร์เพ็ญถือว่าเป็นวันที่พระจันทร์นั้นมีกำลังอย่างที่สุดค่ะ เปรียบเสมือนแสงของพระจันทร์นั้นจะเปิดประตูแห่งโอกาสมายังแต่ละลัคนาราศี วันที่ 5 พฤศจิกายน ปี 2568 วันพระจันทร์เต็มดวง ในค่ำคืนที่ฟ้าเปิดกว้าง แต่ละลัคนาราศีจะได้รับพลังงานอย่างเต็มที่ โอกาสทางด้านการงานที่รอคอย ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับเข้ามา มีสัญญาณดีๆเกิดขึ้น หรือความหนักความเหน็ดเหนื่อยทางด้านจิตใจที่คุณเคยประสบพบเจอ ก็มีเกณฑ์ที่จะก้าวผ่านไปได้ เรื่องราวต่างๆ มันจะมีจุดเปลี่ยนตามระยะเวลาของมันนะคะในช่วงที่เกิดพระจันทร์เพ็ญหรือว่าพระจันทร์เต็มดวงตั้งแต่วันที่ 5 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนี้ ล้วนแล้วแต่จะส่งพลังงานดีๆต่อแต่ละลัคนาราศีค่ะ ซึ่งแต่ละคนก็ได้รับพลังงานในแต่ละด้านแตกต่างกันออกไป ขอเชิญรับชมรับฟังกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ในวันเพ็ญวันที่ 5 พฤศจิกายน ปี 2568 เป็นจังหวะที่ฟ้าส่งพลังงานของดาวพระจันทร์มายังดวงชะตาของคุณอย่างเต็มที่เต็มกำลังค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะในระยะที่ผ่านมาหลายเดือน คุณอาจจะรู้สึกเหมือนว่าชีวิตยังอยู่ในน้ำวนค่ะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร่วงเอาแน่เอานอนไม่ได้ ไม่แน่ใจว่าจะเชื่อใจใครดี หรือไม่รู้ว่าควรจะเดินต่อทางไหน แต่ในคืนพระจันทร์เพ็ญครั้งนี้ คือช่วงที่สายน้ำเริ่มนิ่งค่ะ ฟ้าเริ่มสะท้อนค่ะ และหัวใจของคุณความคิดของคุณก็จะเริ่มมองเห็นเส้นทางของตัวเองได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น สมัยบอกได้เลยนะคะว่าในช่วงพระจันทร์เพ็ญหรือพระจันทร์เต็มดวงตั้งแต่วันที่ 5 พฤศจิกายนเป็นต้นไป นี่คือจุดเปลี่ยนที่ดีค่ะ ที่จะทำให้การงานของชาวลัคนาราศีมีนนั้นมีความก้าวหน้า มีชื่อเสียง แล้วก็เป็นไปในรูปแบบที่คุณต้องการ ชาวลัคนาราศีมีนคะมี 3 เรื่อง 3 ประการที่จะส่งผลดีต่อดวงชะตาของคุณ อย่างแรกเลยนะคะ เป็นโอกาสจากคำพูดค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องเงินนะคำพูดคำจาของคุณจะมีบทบาทสำคัญมากๆ ถ้าเป็นในแง่มุมของการงานคุณอาจจะได้เกี่ยวข้องกับการ present การนำเสนอ งานที่ออกหน้าสื่อออกหน้ากล้องต่างๆ ยิ่งจะเพิ่มชื่อเสียงให้กับตัวคุณมากขึ้นนะคะ หรือบางคนไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับออนไลน์หรือการ present นำเสนอ ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการทำเอกสารทำบัญชีค่ะ ไม่เช่นนั้นก็อาจจะเป็นพนักงานข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ หรือพนักงานประจำอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็จะมีมุมที่ชาวลัคนาราศีมีนได้แสดงความเป็นตัวของตัวเองเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำหรือกล้าปฏิเสธในสิ่งที่ตัวเองไม่อยากทำค่ะ พลังงานของดาวพระจันทร์จะทำให้ชาวลัคนาราศีมีนได้รับกับโอกาส สิ่งที่คุณเคยรู้สึกว่ามันวนอยู่ที่เดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ในช่วงที่ดาวพระจันทร์เพ็ญนะคะ หลังจากวันที่ 5 พฤศจิกายนเป็นต้นไป คุณอาจจะได้รับโอกาสใหม่ๆ โดยที่คุณไม่ต้องดิ้นรนมาก ไม่ต้องออกแรงมาก คุณอาจจะพูดเล่นๆ แล้วจู่ๆเขาก็ยื่นงานให้ หรือคนที่ไม่เคยเห็นค่าในตัวคุณ อาจจะได้กลับมาร่วมงานกับคุณอีกครั้ง จักรวาลกำลังคืนความยุติธรรมให้กับชาวลัคนาราศีมีน ในแง่มุมของการทำงานนะคะ เมื่อก่อนคุณอาจจะเคยถูกเอาเปรียบค่ะ งานเหนื่อยมาก งานหนักมาก แต่ได้ค่าแรงค่าเหนื่อยไม่คุ้มกับความเหนื่อย แต่ในระยะนี้หลายสิ่งหลายอย่างก็จะเริ่มลงล็อก เริ่มลงตัวมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับอาหาร การกิน เครื่องดื่ม เครื่องอุปโภคบริโภคของที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงาม เสื้อผ้าหน้าผม ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับครีมบำรุงอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีมุมที่ดีอย่างมากเลยทีเดียว และสิ่งที่พิเศษสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ในระยะนี้จะมีคนคอยดันคุณด้วยนะคะคอย support คอยผลักดันคุณอยู่เบื้องหลัง โดยที่คุณไม่รู้ตัวค่ะ สำหรับด้านต่อมานะคะ ถือว่าเป็นความโชคดีที่ชาวลัคนาราศีมีน จะได้รับมาอย่างง่ายดายโดยที่คุณคาดไม่ถึงนึกไม่ถึง นั่นก็คือ ชาวลัคนาราศีมีนคะบางครั้งบางทีก็จะมีโชคฟลุกๆเข้ามานะในช่วงนี้นะการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคหรือแม้แต่ทำธุรกรรมอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเงินทอง เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ มันอาจจะได้รับข่าวดีเหนือความคาดหมายที่คุณคาดเอาไว้ ถ้าจะให้มายกตัวอย่างให้ฟังนะคะ อย่างแรกเลย สมมุติว่าคุณจะไปซื้อของอย่างหนึ่งซื้อสินค้าอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่ก็ตาม โดยเฉพาะชิ้นใหญ่นะโดยเฉพาะของชิ้นใหญ่นะคะที่ชาวลัคนาราศีมีนจะได้รับมาหรือว่าจะเกิดอิทธิพลต่อตัวคุณเนี่ยคือชาวลัคนาราศีมีนอาจจะได้ขอต่อรองราคาค่ะ ขอลดราคาค่ะ จากที่เขาจะขาย 100,000 บาท คุณขอต่อรองเหลือ 60,000 บาท หรือ 70,000 บาทอย่างนี้ได้เลยนะคะมีโอกาสที่จะได้ลดราคาจำนวนมาก ชาวลัคนาราศีมีนจะรู้จักการใช้คำพูด ใช้วาจา ใช้ทักษะในการสื่อสาร เพื่อให้ได้รับมาในรูปแบบที่ตัวเองต้องการ หรือชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ถ้าเกิดว่ามีการร่วมหุ้นร่วมลงทุนข้อตกลงเงื่อนไขข้อผูกมัดอะไรต่างๆ มันก็มักจะเอื้อประโยชน์ให้กับตัวคุณค่ะ ไม่ได้เป็นการเสียเปรียบแต่อย่างใด บางครั้งบางทีนะคะ คุณอ่านรายละเอียดในเงื่อนไขในข้อตกลงนั้นแล้ว คุณก็ยังมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเงื่อนไขหรือข้อตกลงที่ได้เขียนมาได้ร่างมา มันก็ไม่ได้สร้างความเสียหายให้อะไรให้กับคุณ มันเป็นเหมือนกับว่าวินวินทั้งสองฝ่ายประมาณนี้เป็นต้น ดังนั้นในระยะนี้นะคะ การจัดการเกี่ยวกับด้านการเงิน หรือแม้แต่การเจรจาทางด้านการเงินนะคะหรือแม้แต่การไปขอกู้ยืมจากธนาคารบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆไปยื่นกู้นะคะก็มีโอกาสที่จะได้รับการอนุมัติหลายสิ่งหลายอย่างมันค่อนข้างลงล็อกลงตัวค่ะชาวมีนบางคนก็จะได้ปลดหนี้หรือบางคนก็จะได้ขายที่ขายทางที่คุณได้ประกาศขายตั้งนานแล้วแต่ยังไม่มีคนสนใจติดต่อขอซื้อระยะนี้ก็จะมีคนได้โทรเข้ามาค่ะว่าเขาสนใจในที่ของคุณเขาสนใจในคอนโดของคุณเขาสนใจในรถของคุณที่คุณประกาศขายไปประมาณนี้เป็นต้นค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่ชาวลัคนาราศีมีนจะได้รับจากอิทธิพลของดาวพระจันทร์ที่เกิดเพ็ญตั้งแต่วันที่5พฤศจิกายนเป็นต้นไป ประการที่3นะคะประการต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีมีนถือว่าเป็นความโชคดีในตัวคุณนะที่คุณจะได้รับจากอิทธิพลของดาวพระจันทร์นั่นก็คือความสงบทางใจค่ะหลังจากที่ชาวลัคนาราศีมีนผ่านเรื่องวุ่นวายมานานนะคะผ่านเรื่องทะเลาะเบาะแว้งคดีความเรื่องหนักอกหนักใจมานานณเวลานี้เลยตั้งแต่5พฤศจิกายนเป็นต้นไปคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ต้องหนีนะคะคุณไม่ต้องคอยหลบกับปัญหาเหล่านั้นและคุณกล้าเผชิญหน้านะคุณกล้าจัดการคุณกล้าที่จะรับมือคุณไม่ต้องขยับไปไหนค่ะคุณนิ่งอยู่กับที่ค่ะแล้วปัญหาเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ได้ทำอะไรให้คุณสะทกสะท้านเลยนี่แหละค่ะคือพลังนี่แหละค่ะคือ กำลังของชาวลัคนาราศีมีนที่ได้รับจากอิทธิพลของดาวพระจันทร์ คือไม่ได้หมายความว่าไม่มีปัญหานะแต่ความสงบทางใจเนี่ยมันคือความนิ่งมันคือปฏิภาณไหวพริบมันคือการเอาตัวรอดอีกรูปแบบหนึ่งนะ เวลาที่มีปัญหาอะไรรุมเร้าเข้ามาถ้าชาวลัคนาราศีมีนตีโพยตีพายหรือเล่นไปตามเกมของปัญหานั้นมันก็ยิ่งจะทำให้คุณปวดหัวเกิดความยุ่งยากอะไรต่างๆตามมาแต่ถ้าคุณนิ่งเกิดความสงบทางใจอะไรมันจะเกิดก็แก้ไปทีละ step หรือถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเราจะจัดการอย่างไรได้บ้างก็จัดการไปทีละ step ใช้เวลากับมันหน่อยนะคะอย่าคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องคลี่คลายในเร็ววันบางทีก็ต้องให้เวลากับปัญหาเหล่านั้นที่มันเกิดขึ้นมาสักหน่อยด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามโดยภาพรวมนะจิตใจของชาวลัคนาราศีมีนจะมีความนิ่งมีความสงบมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นได้เจอกับช่องทางที่ทำให้ใจของคุณเย็นลงนั่นเองค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมีนสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ